ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส กลับมา ยิง สองประตูต่อสามครับ อือหือเหลือทด เซดอฟ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ อื้อหือสุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับ อืม ผมกับผม GAME ARAI แหมวันนี้มันหนีตกชั้นนะ มีอยู่เก้าคะแนนตอนเนี้ย ไม่มีกี่คะแนนวะจำไม่ได้ น่าจะเก้าคะแนน เหลือสองนัดครับ เหลือสองแมตช์สุดท้าย เอาสิบสองแต้มอะต้องการสิบสองแต้มมีอยู่เก้าหนึ่ง ขาดอีกแค่สามแต้ม อืม เดี๋ยวกูตีลูกรักไป โอเค ผมได้เป็นมัดริดนะ ราชันชุดขาวครับ หาแรกนะครับสี่สามสาม สี่สามสามผมก็ชอบนะ แต่คือ ไอ เอ็ม เอฟ ผมเยอะจัดเลยไง เอ็ม เอฟ ผมเยอะมากนะ กลัวใช้ไม่คุ้มไง กลัวไม่ใช้พวกตำแหน่ง เอ็ม เอฟ ไง เอ็ม เอฟ ก็มี ซี เอ็ม เอฟ ก็มี กองกลาง
Madrid brace themselves. They are in desperate trouble.
กลางรับก็มี ใช้ไม่คุ้มครับ
Everybody on the
เลยใช้ สี่หนึ่งสอง สาม แล้ว ก็ปรับเป็น
faces at the United front.
ซี เอ็ม เอฟตัวหนึ่ง
It doesn't take too much to see that they are a team very much on the edge.
นั่นแหละ ได้ใช้คุ้มครับ ใช้ครบทุก ตำแหน่ง
Can the next ninety minutes earn them a stay of execution? And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
กุตี เฮนเดส
The scene overflows with colour and passion.
ไปครับ
Things have got underway here pretty promptly.
โอ้ยไปไม่ได้
Marquinhos did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise.
โอเค กลาง ไป อลอนโซ มา
Another pass just keeps it ticking over.
ตอกต้นมา ชาบีแทง
Eto'o.
โอ้ยไม่ถึง
Kulusevski. It's a promising run he's making on the right. And that's a good intervention.
โอเค คันโดล่า
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
โอ้โหแหลกว่ะ อะไรวะเนี่ย
He's left his man. Eto'o gets away from his opponents.
ปั่นโค้งๆอืม
That's just playing it safe and simple.
And it's Xavi.
เฮ้ยทำไมแหลกวะ
Oh, has a go! It's run and in again.
โอ้โห โอ้ลืมเปลี่ยนเน็ตครับเป็น Wi-Fi
It's a half-decent try.
โอ้ทำไงดี
Yeah, good movement though. A bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards.
เดี๋ยวหยุดเกมก่อนแป๊บนึง ปิด Wi-Fi ครับ ได้ยังโอเคได้แล้วล่ะโอเค โหมกระตุกไงลืมปิด Wi-Fi ครับเดี๋ยวเปิดไปทำไมก็ไม่รู้เปิดตอนไหนไม่รู้นะลืมเช็คเลยก่อนเข้าเกม ก่อนเล่นก็ลืมเช็คไง ต่อมาครับ ทุกคนหยุดเกมก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนเลยปุ๊บหลุดเลยเหมือนเน็ตหลุดอ่ะ ก็จะ หลุดเลยเกมก็จะเด้งเลยแพ้เลย
Looking for a runner. Kulusevski.
อุ้ยแคนดูล่าเอาอยู่อ่ะ
There's a beautiful simplicity about this contest.
กุตี
Willing running on one side, dogged defence on the other.
เฮนเดส
Now it's Eto'o.
อุ้ยจานเออ
Oh, that's a foul, and the whistle's gone.
มาดิ อืม
And he has shown him a yellow card.
โหน่าเกลียดครับลูกนี้ โหบอลไปแล้วอะ
So, power or guile, what's it going to be?
เล่น คนเลย
Well, this is his opportunity to make the stage his own here.
โหซิโก้ไม่อยู่ อ่ะเมสซี่ก็ได้ โอ้โห ตายแล้วจ้า
No, not quite. Oh, poorly directed kick from the keeper.
กับโซ่ มา
He's given it away. Guti.
กุตีไป
Threads one in.
ไมคอน เอโต้ไม่ถึงเอโต้ เราเคลียร์ขึ้นมาครับ
Kulusevski.
ทีมอะไรไม่รู้นะสีแดงอะ ธงทีมชาติอะไรไม่รู้ครับ โอเค แคนเดล่า
Xabi Alonso.
เฮนเดส
Madrid looking to pass their way through.
กุตีมา โอ้ยโหกำลังจะยิงเลยนะ เห็นเขาไม่เข้าบอลไง ไมคอนปึ๊บโอเค ลุกไวด้วยไมคอน
Xabi Alonso.
พลิกแล้ว อ้าว
Great ball, and he's in.
โอ้โหล้ำว่ะ
Eto'o is
เฮ้ยต้องการแค่สองแต้มมันน่าจะมีสิบแต้มมาตอนเนี้ย
offside.
เออว่ะ ไม่น่าจะมีแค่สิบแต้มครับ
Now he's off and running. David Villa,
อืม
and that could set him on his way. He's shit Xavi!
โอ้ยเสียดาย
Oh, great save, real class.
ถ้าเปิดให้เมสซี่นะมิสิทธิ์เลยอะ
There will be one minute added time.
Xavi is very sporting here to acknowledge the quality of the set.
แต่อยากเล่นเม สซี่ล่างยี่สิบเจ็ดแล้ว ล่างสองพันสิบห้า
And the whistle goes for half-time. Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it.
เห็นเขา รีวิวกันว่าเก่งสุด แล้วมั้ง มีร่างจุดสตาร์ท อ่อนสุดเลยเขาบอก ไอ้เราก็หลง ดีใจนึก ว่าเก่งสุด
Plenty for the key figures to mull over, but it remains goalless.
ค่าพลังต้องร้อยห้า
How do you look back on the first forty-five minutes?
Unspectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to, to go on and win.
Madrid head to the dressing room, not yet having broken through.
บัลเลส
Tight, cagey game.
กุตี
Neither team any further forward than they were when they started out.
อื มดักดีนะ
So we're already into the second period.
โอเคแคนเดล่า
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
แคนเดล่าเอา อยู่เลยวะ ฝั่งเนี้ย
Hopefully they've been saved for the, the second. For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on.
บีย่าโอ้โหล้ำหน้า
And the assistant referee has his flag raised for offside.
จะเซฟ ปล่อยมากเลยทีมฝั่งเขา กี่เซฟไปแล้วเนี่ย พลาด หลับนิ่งเลยอ้วน
Well, that pass isn't the best.
โอ้ยเฮนเดส กุตี
Guti.
ยิงอุ้ยเทอร์สเตเกน
He's done very well to get to that.
ไม่ได้กด stunning นะ
Guti sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ยิงธรรมดา ต้อง stunning มาละ แคนเดล่า โอเค แคนเดล่าเด่นมากเลย
Xabi Alonso. Bit of a communication breakdown there, it seems.
โอ้ยไม่ ผ่าน
And he's heaved it away. And it's Guti. De Ligt spots it and intercepts.
อืม โอเค อลอนโซ
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
บีย่า ยิงมาฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บ double touch โอ้โหยิงไม่ได้
Oh, he's caught him in or out.
อ้าวได้ฟาวครับโอเค
Now the referee has given a free kick just outside the box.
กำลังจะปั่นเลยนะ อุ้ยเมสซี่
Well, he has great set-piece prowess.
ทีเด็ดผมอยู่ลูกนี้ละ
I think you know what's coming, but stopping
โอ้โหแรงไป
another matter.
Messi!
โหแรงไปนิดเดียวเอง
Just off target.
Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter.
ไม่ได้ยิงนานแล้วฟรี คิก
You would have fancied him to at least hit target.
โอ้ปกติ ทีเด็ดผมเลยนะฟรีคิกเนี่ย ยิงอย่างแม่นเลยนะครับ
Xabi Alonso gathers from the goal kick. It's a pretty loose pass. David Villa.
โอ้โหไม่ถึง
Cut out. He is so at ease on the ball.
เฮ้ยบาเลซี่โอ้โหชิบหายละ
Chance to break.
โอเคไมคอน
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
เอา เอาอลอนโซ โอเค เออ
Xavi. And it's Xavi.
บิยา
Spread out to the left.
ถึงไหมไม่ถึง
Too much on that.
กุตียิง
It's in here!
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับกุตีโอ้โหลูกรัก
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher.
มา แล้วหนึ่งลูกครับ
What a time to score.
ถ้าชนะก็ เราตกชั้นไปเลยครับ
As simple as you like, the outcome utterly inevitable.
โอเค
Yeah, and I think we may have had too many defenders ball watching then because they just lost sight of the real danger.
ยิงยากเหลือ เกินแหม โอ้โห เซฟจังเทอร์เตเกน
After
ต่อบอลโบ๊ะบะโบ๊ะบะยิงไม่เข้าเนี่ยรอเขาพลาดเนี้ย
number twenty-six, Guti.
ยิงแล้วเปลี่ยนเลย อย่าลืมซาร่าป่ะ โอ้ตีเสียดายอ่ะ ผมมือก่อนแล้วกัน ยังโหดอยู่เลย ยังเล่นได้อยู่อ่ะอย่าไปแดงเลยไปแดงกันค่อยเปลี่ยน วิ่งดีมากเลยกุตีอ่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงโอ้โห
Substitution on the field, number seven,
เติมก็ดี
Mbappe. Number five,
So now we're going to get those changes we have been expecting.
number twenty-two,
โอเคโบเลโอ
Madrid have their opener.
Bernardo Silva.
คืน
It is a goal of
Number twenty-six,
เมนเดส
real significance.
Erling Haaland. Coming on the field,
โอ้ยกุตีพลาด
number nineteen, Mohamed Salah.
And it's Marquinhos.
Number eighteen,
Back into the middle.
Casemiro. Number twenty-three,
โอเค กิเวน
number twenty-four,
I thought it was going to happen then.
เมสซี่
Vinicius Junior.
How many more chances can they realistically expect now?
ถึงไหมไม่ถึง อือหือวินิซิอุส
Vinicius Junior's cross.
โอเค โอ้ยแคนเดล่าโคตร
I think we're about to see a frenetic finish.
เถื่อนเลยเกมเนี้ย โอ้ไม่ถึงออก
Uh, no half measures from here.
โอเค โอ้ยเหนื่อยว่ะ ฝั่งเขาเหนื่อยเลยใช้มาคินยอสเหรอ ตินั่นมาฟิตซิโก้มาเล่นปีกเลยครับ ก็ติดปีกดิซิโก้คุมเกมดันกลางเลย อืมแล้วก็ ดอกบามา ดิบเบอรี่ ชาบีหมดเอาเดโก้ลงมา โอเคครับ โอ้แคนเดล่าเถื่อนมากเกมนี้ เอาอยู่แล้ว ฝั่งซ้ายนี่อยู่แล้ว แคนเดล่าตัวเดียว
And he's managed to gift it back. Candela.
วิ่งไปไหนแล้วซิโก้
Zico. Board shows there will be three extra minutes.
ยิงสองประตูต่อศูนย์ครับอื
Drogba! Goal!
มแหมไม่ยอมเข้าบอลไงติดดักบอลไง
And surely now the result's beyond doubt.
อืมดอกบายิงโล่งๆเลยครับ ยิง ไกลอ่ะดอกบาอยู่
When the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
แล้ว
I think the manager's claiming an assist here.
เราจะหมดเวลาการแข่งขันครับ โอเคครับ เราชนะไปได้ครับ
And that is it. The referee has seen enough.
ต่อยางยางอีกเกม ครับ
Madrid come away with the win. A job really well done in all departments.
ยังไม่ตกลุ้นตก รอบอ่ะ
A
ยัง ไม่ผ่านเหรอ
real sum of the parts team effort. So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
นี่เก็บสาม แต้มนะ มีกี่ แต้มอ่ะ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions.
มีเก้าหรือเปล่า ครับผมไปดูกันนะ โอเคครับ รอบตกชั้นครับอยู่ดีสี่ต่อไป อืม โอเค มาครับ อยู่ดีเดิม เล่นอีกสักแมตช์ดีกว่า โอเคครับ ไม่เล่นแล้ว หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวไปทำธุระแล้ว โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ